กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับพูดถึงคำถามยอดฮิตทำไมเราต้องมาดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำของกิฟฟารีนฮะพี่ติ๊ด
ทำไมต้องดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำของ Giffarine เพราะว่าเครื่องกรองน้ำของ
ครับ
Giffarine เนี่ยจริงๆแล้วน้ำที่เราดื่มทุกวันเนี่ย
ครับ
มันไม่ดีสุขภาพนะถ้าเราได้น้ำที่มันได้ความปลอดภัย
อืม
ใช่ไหมคะแล้วตอนนี้ในทีวีในสื่อต่างๆเนี่ยเขาจะมีเรื่องของน้ำอังคาราย
ครับ
ใช่ไหมคะในเรื่องของน้ำอังคารายให้ประโยชน์ยังไงในระบบของร่างกายเลือดผิวพรรณใช่ไหมคะดังนั้นเครื่องกรองน้ำ
ครับ
Giffarine จึงเป็นเครื่องกรองน้ำที่ตอบโจทย์ได้จริง
จะว่าไปแล้วเหมือนกับน้ำดื่มในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราไม่รู้แหล่งที่มา
ๆใช่
ในระบบในเมืองไทยจริงๆเนี่ยมันก็มาจากระบบท่อน้ำประปา
อือฮึใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็ไปกรองกันก็แล้วแต่ว่ากรองกันผ่านยี่ห้อไหนแล้วคนไทยส่วนใหญ่ดื่มน้ำทุกวันนี้ถ้านึกไม่ออกก็ต้องซื้อ
ใช่ค่ะ
คือพูดง่ายๆซื้อน้ำดื่มอะซื้อน้ำดื่มไม่ซื้อเครื่องกรองก็ต้องซื้อน้ำดื่มอยู่ดี
ค่ะ ถูกต้องค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะรักสุขภาพกันอยู่แล้วเข้าเดินตามห้างตามอะไรก็จะซื้อน้ำดื่มแล้วเพราะว่าบางบ้านอย่างแถวบ้านนะคะก็จะเป็นชาวไร่เขาจะไม่กินน้ำบ่อเขาคิดว่าน้ำบ่ออ่ะมันมีสารเคมี
นะคุณ อ่า ครับ ครับ
มันไม่สะอาดแน่นอนใช่ไหมเขาก็พยายามไปซื้อน้ำถังมากิน
ครับ ครับ
น้ำขวดมากินบ้างนะคะเนี่ยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นคนเนี่ยซื้อน้ำกินอยู่แล้วแต่จะดีกว่าไหมถ้าแทนที่เราจะซื้อน้ำอย่างเดียวเนี่ยเราลองหันมาทำน้ำในบ้านของเราเนี่ยให้มันเป็นน้ำที่สะอาดเลยเพราะว่าน้ำเนี่ยถ้าเราวิเคราะห์ให้ดีเนี่ยเห็นใสๆแบบนี้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างก็ไม่เท่ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
และถ้าเกิดว่าเรามองด้วยตาเปล่าเนี่ยเราจะไม่รู้หรอกนะว่าอะไรเป็นกรดอะไรเป็นด่างและการดื่มน้ำที่เป็นกรดมากๆเนี่ยเห็นว่ามันก็เกิดผลเสียต่อสุขภาพด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
อะไรตัวอย่างของอะไรบ้างที่เป็นกรดก็อย่างน้ำส้มสายชูก็เป็นกรดใช่ไหมดื่มน้ำอัดลมบางประเภทเงี้ยก็เป็นกรด
ใช่ ก็เป็น น้ำผลไม้
น้ำที่มันรสเปรี้ยวจัดๆเนี่ยถ้าดื่มเกินปริมาณที่เกินความจำเป็นต่อวันนะฮะมันก็เป็นกรดเหมือนกัน
ค่ะกดเยอะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยแต่น้ำเปล่าที่เป็นกรดสีน่ากลัวและพี่ติ๊ดเราไม่รู้เลย
เราไม่รู้เลย เราเข้าห้างเราเดินเข้าตามซูเปอร์มาร์เก็ตปุ๊บเนี่ย
ครับ
เลือกน้ำอาจารย์เอกจะเลือกน้ำอะไรเวลาเข้าไป
เรื่องไม่ถูกมีหลายยี่ห้อมาก
ใช่ไหมธรรมดาส่วนใหญ่แล้วนะพี่ติ๊ดเลือกน้ำที่ถูกที่สุด
ครับ <laughs> ดูขวดที่ถูกที่สุดใหญ่ๆใหญ่ๆไว้ก่อน
ถูกที่สุด ใหญ่ๆใช่ไหมคะจะ
เพราะคิดว่าดูสีสันแล้วมันคงสะอาด
ใช่เลือกตรงนั้นก่อนเลยซึ่งเราไม่รู้เลยนะคะ
ครับ ครับ ไปถึงหน้าบ้านผู้มุ่งหวังละทีนี้เปิดการขายยังไงปิดการขายยังไงฮะอยากให้พี่ติ๊ดเล่าให้ฟังวันนี้เห็นมีน้ำตั้งโชว์อยู่2แก้ว
เปิดการขายก็คือสมมุติว่าพี่เข้าไปในบ้านของคนชาวไร่ใช่ไหมชาวไร่พี่ติ๊กก็จะพูดถึงทำไร่ทำนาทำแถวบ้านเนี่ยเราจะเห็นอยู่แล้วว่าเขามีเกษตรกรตรงนี้เยอะเนี่ยปัญหาของเขาคือถ้าเกิดเขาไม่มีเครื่องกรองน้ำ
ครับ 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 ครับ
เขาจะซื้อน้ำถังมากินก็จะพูดถึงความประหยัดถ้าเราซื้อน้ำถังมากินเราแค่กินแต่เราไม่เคยได้เอามา
อืม ครับ ครับ
ซาวข้าวทำกับข้าวเลยใช่ไหมคะแล้วสารพิษสารเคมีบางบ้านเอาน้ำบ่อ
อืม ครับ
เอาขึ้นมากรองเอามาใช้แต่ไม่กิน
ครับ
สารพิษสารเคมีที่อยู่ในน้ำล่ะ
อืม
ใช่ไหมความเป็นกรดของน้ำนี่สุดยอดมากเลย
ครับ
บ้านพี่ติ๊ดเองนี่แหละน้ำเทสออกมาปุ๊บเป็นกรดเลย
ครับ
นะคะ
เราก็เลยไปเปรียบเทียบให้เขาดูโดยมีเขาเรียกน้ำยา test
ใช่มีน้ำยาเทสน้ำยา
นะครับ test ค่าคือทดสอบ pH คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะฮะ
pH ค่ะ ความเป็น ใช่ค่ะ
ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยอันนี้คือน้ำธรรมดาทั่วไป
ค่ะ
ก็ต้องเรียนว่าอันนี้เป็นน้ำที่ผ่านเครื่องกรองน้ำอัลคาไลน์
ของเราค่ะ
จะว่าไปดูสีเนี่ยสองน้ำนี้ไม่มีความแตกต่างกันเลย
ไม่มีความแตกต่าง
ทีนี้การ test นี้เราวัดผลยังไงฮะผมเห็นพี่ติ๊ดมีแถบสี
นี่ค่ะ
พี่ติ๊ดอธิบายหน่อย
ก็ถ้าเราถ้าการตัวเนี้ยเป็นตัวน้ำยาทดสอบ pH ใช่ไหมคะถ้าเทสออกมาปุ๊บน้ำออกมาเป็นสีประมาณเนี้ย
ครับ โทนเขียว
ใช่ไหมคะโทนเขียว
เขียวโทนส้ม
โทนเหลืองโทนพวกเนี้ยค่ะก็จะออกมาเป็นมีความเป็นกรด
อ่า อ่า
นะมีความเป็นกรดเพราะว่าเคยเทสกับพวกกรดผลไม้ต่างๆเนี่ยจะออกมาเป็นสีนี้เลย
ครับ ครับ ครับ
นะคะจะเป็นสีนี้
แต่ถ้าเกิดไปทางฟ้าเข้มอมม่วงไปทางนั้น
ก็จะเป็นตัวช่วยมีความเป็นด่าง
เป็นด่างแต่เอาเข้าจริงๆแล้วสีที่เหมาะสมที่สุดเนี่ยคือค่า pH ควรอยู่ระดับไหนฮะ
7.8 ค่ะ จุด 8 ถึง
7.8 ก็คืออยู่ความก้ำกึ่งระหว่างความเป็นกรดกับความเป็นด่าง
8 เนี่ยค่ะ ประมาณนี้เลยค่ะ
ฮะไม่เป็นกรดทีเดียวแล้วไม่เป็นด่างซะทีเดียว
ใช่ถึงแม้เราจะได้ทานอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะอาจารย์เอดไม่ว่าจะเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรก็แล้วแต่มีความเป็นกรดหมด
นะ ครับ
ใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราได้ดื่มน้ำที่มีความเป็นด่างปุ๊บเขาจะช่วยปรับ
อืม
ด่างปรับกรดในร่างกายเราอ่ะให้เป็นค่าตรงกลางขึ้นได้ดังนั้นเราจึงการดื่มน้ำจากเครื่องกรองน้ำเราเนี่ยมันจึงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บได้
อ๋อ เข้าใจละ ครับอ่ะทีนี้เราลองมาดูกันดีกว่านะครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาทดสอบ
ครับ
นะคะทดสอบมีความเป็นกรดจะใส่ไปในน้ำธรรมดา
ครับ
นะคะ
อ่า
หนึ่งหยด
อ่า
นะคะ
อันนี้ผ่านน้ำอัลคาไลน์
อันนี้ผ่านน้ำของเรา
ครับ
ก็เขย่า
เราเริ่มเขย่าแล้วนะฮะ
เห็นไหมคะจะเขย่าแบบนี้ให้ลูกค้าดูนะคะถ้าติดน้ำติดเครื่องกรองน้ำของเราแล้วเนี่ยสีน้ำจะออกมามีความเป็น ด่าง
ออก ดูความต่างนะฮะคือพูดง่ายๆ
ค่ะ
7.8 ในสีมันต้องไปทางโทนเข้ม
ใช่ค่ะ
นะแต่ถ้าเกิดว่า pH น้อยมันมีความเป็นกรดสูงเนี่ยมันจะสีออกไปทางโทนอ่อน
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆพอเทสแล้วเนี่ยสีอ่อนเป็นกรด
ใช่สีอ่อนเป็นกรด
แต่ถ้าสีที่ค่อนข้างไปทางเข้มเนี่ยมันแปลว่าไม่เป็นกรดซะทีเดียวแล้วค่อนไปทางด่างนิดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
นะครับนี่ก็คือลักษณะ
นั้นเวลาถ้าเกิดว่าเราทานอาหารเข้าไปปุ๊บเนี่ยเจอกรดอาหารก็กรดน้ำก็กรดมะเร็งเกิดโรคภัยไข้เจ็บตอนอายุ 40-50 เอ๊ะทำไมพ่อแม่เราถึงเป็นโรคพวกเหล่านี้นะคะ
ครับดังนั้นในการหยดน้ำยาเทสที่เท่ากันจะเห็นว่าค่า pH จะต่างกัน
ใช่ค่ะ
ดังนั้นการรับประทานน้ำที่มันอาจจะค่อนไปทางมีความเป็น กรดน้อยและไปทางด่างมากเนี่ยมันจะไปปรับสมดุลในร่างกายของเรา
ใช่กับการดื่มน้ำนะคะอย่าดื่ม
อ๋อ ครับนั่นก็คือวิธีการพอทำแบบนี้ปั๊บลูกค้าเราเห็นเป็นไงบ้าง
ก็เห็นก็เลือกเอาให้เลือก
ครับ
ระหว่างวันนี้อยากกินน้ำกรดหรือกินน้ำด่างดื่มน้ำกรดหรือดื่มน้ำด่างนะคะถ้าดื่มน้ำด่างวันนี้เรามีทางเลือกให้นะคะ
อืม ครับครับ ครับ
บ้านพี่อ่ะ
อืม
เหมาะมากเลยที่จะติดเครื่องกรองน้ำ
ทำยังไงจะให้เขาเกิดอารมณ์ที่เรียกว่าต้องซื้อเดี๋ยวนี้แล้วเห็นว่าต้องมีการแนะนำด้วยโอ้ถ้าติดตรงนี้น่าจะสวยถ้าติดตรงนั้นนะโอ้โฮบ้านดูหรูหราขึ้นมาเนี่ยเห็นมีพูดด้วยอย่างงี้หรือเปล่าครับ
มีค่ะถ้าเกิดพอเห็นแบบนี้แล้วปุ๊บเนี่ย
ยังไงครับ ครับ
บอกเลยว่าราคาเท่านี้พูดถึงราคาก่อนราคาเท่านี้เขาจะถามว่าราคาเท่าไหร่จะบอกว่าราคาเนี่ยอย่าไปพูดถึงสุขภาพเราเนี่ยสำคัญฝ่า
ครับ ครับ
แล้วที่มองแล้วนะบ้านพี่นะมุมนี้เป็นมุมที่ติดแล้วฮวงจุ้ยดี
อืม
ดีมากๆบอกเลยค่ะติดตรงนี้เลยพี่ใช้สะดวกสบายทุกอย่าง
บอกเขาไปเลย ครับ ครับ
เป็นจุดรับเงินรับทองเลยพี่จะคุยลักษณะแบบนี้ค่ะ
อา <laughs> ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ชอบเอาเข้าจริงๆเขาก็สนใจเรื่องสุขภาพนะครับ
ชอบสนุกกันค่ะ เขาสนใจอยู่แล้วค่ะ
คือเราติดราคาเท่าไรก็ตามแต่นะท่านผู้ชมปีหนึ่ง365วันนี่ดื่มทุกวัน แล้ววันหนึ่งไม่ได้ดื่มหนเดียวด้วยดื่มหลายหนแล้วก็ไม่ได้ดื่มคนเดียวด้วยดื่มหลายคนอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเวลาคำนวณออกมาแล้วเนี่ยยังไงมันก็คุ้มนะครับ
ใช่ ใช่ ถูกต้อง คุ้มค่ะคุ้มและไส้กรองของเราเนี่ย2 ปีอาจารย์มันเป็น
อา อีกสัก 2คำถามนะพี่ติ๊ดถ้าเกิดผมเป็นลูกค้าผมถามพี่ติ๊ดว่าประโยชน์ที่ผมจะได้รับนอกเหนือจากเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยการติดเครื่องกรองน้ำของ
ค่ะ
Giffarine พี่ติ๊ดพอจะสรุปเป็นข้อๆได้ไหมว่าใครที่วันนี้ซื้อเครื่องกรองน้ำ Giffarine ไปติดบ้านเขาจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง
ประโยชน์แน่นอนในเรื่องของความประหยัด
ประหยัดคุ้มค่า
ประหยัดคุ้มค่าเขาไม่ต้องคือคุ้มค่าเนี่ยคุ้มอยู่แล้วนะคะ
อา สะดวกไหม
สะดวกแน่นอนเลยค่ะแล้วมั่นใจด้วยว่าเราได้ดื่มน้ำสะอาดกลืนเข้าไปลงไปปุ๊บเนี่ยมันมั่นใจในน้ำดื่ม
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วเราต้องมีการอธิบายเรื่องเขาเรียก after sale service นั่นมันก็คือการดูแลหลังการขายเนี่ย้
ค่ะ โอ
พี่ติ๊ดต้องเอาตัวเองไปนำเสนอไหมว่าเออเดี๋ยวจะมาดูแลการเปลี่ยนไส้กรองอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอน ใช่พี่ที่จะบอกกับเขาเลยว่าวันนี้ถ้าติดเครื่องกรองน้ำตรงนี้ท่านไปเอาเป็นสมาชิกหรือว่ายังไม่เป็นสมาชิกก็เปิดรหัสสมาชิกได้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ตัวพี่ติ๊ดจะเป็นผู้ดูแลมีปัญหาอะไรปุ๊บโทรเข้าบริษัทโทรเข้าพี่ติ๊ดได้เลย
เพราะว่าการนำเสนอสินค้าเหล่านี้นะท่านผู้ชม after sale service หรือบริการหลังการขายเป็นสิ่งที่ลูกค้าคำนึงถ้าเกิดพี่ติ๊ดไม่พูดเนี่ยเขาจะคิดว่าเดี๋ยวจะหาย
ใช่ ใช่จะบอกว่าติ๊ดไม่ได้เป็นเซลล์ติ๊ดไม่ได้มาขายแต่ติ๊ดมาเล่าสิ่งดีๆให้ฟังดังนั้นปุ๊บเนี่ยเวลาซื้อไปมีปัญหาอะไรโทรหรือว่า
<laughs> ครับ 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 ครับ
Giffarine เนี่ยอยู่กับทุกคนตลอดอยู่แล้วอยู่ตลอดไปอยู่แล้วนะคะสามารถติดต่อเข้าบริษัทได้เลยนะคะ
ครับ ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมแน่นอนว่าด้วยราคาของเครื่องกรองน้ำเนี่ยก็จะต้องสร้างรายได้ที่งดงามให้กับพี่ติ๊ดและทีมงานแน่ๆเดือนเดือนหนึ่งก็คงได้รับไปจากผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้กลุ่มเดียวเนี่ยก็หลายบาทอยู่แน่นอนใช่ไหมประมาณเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมยอดกลุ่มธุรกิจ
ค่ะ เยอะค่ะ โอ
จากผลิตภัณฑ์เครื่องกรองน้ำถ้าเป็นยอดกลุ่ม
้ เยอะนะเพราะว่าหลายแสนค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะเล่าสู่กันฟังในการนำเสนอเลยว่าสินค้าของเรามี
หลายแสน ครับ ครับ
2,000 กว่ารายการนะคะ
ครับ
เราจะนำเสนอสินค้าอะไรก็ได้ แต่ลงท้ายด้วยเครื่องกรองน้ำนะคะ
อืม ครับ
แล้วเวลาเราไปติดตามเครื่องกรองน้ำเนี่ยใช่ไหมคะสินค้าที่เรามี 2,000 กว่ารายการเราสามารถตามได้ เพราะสินค้าเราแยกประเภทได้เลย
ครับ ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับนั่นก็หมายความว่านอกจากเครื่องกรองน้ำแล้วก็ต้องไม่ลืมผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยผลิตภัณฑ์ที่ซื้อใช้และซื้อซ้ำได้อย่างต่อเนื่องก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะขยายงานคู่กันไปวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปผมและแขกรับเชิญของเราลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับ